ราคาทองคำในไทยเกือบจะจบไตรมาสที่หนึ่งท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่ามาไกลถึงขนาดไหนแล้ว หกพันสองร้อย บาท สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เกือบจะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นับถึงราคาเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมใช้ได้นะฮะแม้แต่ในแง่ของเงินบาททองคำก็มาไกลขนาดนี้เฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับลงทุนทองคำในแง่สกุลเงินบาทเนี่ยนะฮะร่วมๆประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆในช่วงสามเดือนแรกของปีนี้เกิดขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมครับทองคำนะฮะสำหรับราคาแบบในรูปของสกุลเงินบาทนั้นก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแม้ว่าผมจะเก็บสถิติให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านไปเนี่ยตีซะว่าเกือบจะหนึ่งไตรมาสนะเหลืออีกเพียงสัปดาห์เดียวแค่สัปดาห์นี้นะฮะทองคำของไทยเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเนี่ยขึ้นมาแล้ว หกพันสองร้อย บาท ถือว่าได้ใจเลยนะฮะสำหรับใครที่ลงทุนในรูปของไม่ได้ลงทุนในแง่ของดอลลาร์แต่ลงทุนในแง่เงินบาทก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับ หกพันสองร้อย บาทก็แสดงว่าทองคำไทยตั้งแต่ต้นปีจนถึงศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นยังไงฮะบวกขึ้นไปถึง สิบสี่จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ สวยมากๆเลยนะครับถือว่าบางช่วงบางตอนนี่อาจจะมีแบบราคาสูงมากกว่านี้หรือว่าส่วนต่างของการลงทุนผลตอบแทนของทองคำตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมระหว่างทางก็อาจจะมีสูงกว่านี้ก็ได้นะฮะแต่ว่าพอมาถึงขณะนี้มันน่าสนใจสมมุติว่าถ้าเราตีตัวเลขกลมๆกันนะฮะสำหรับลงทุนทองคำในแง่ของสกุลเงินบาท สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่หนึ่งเท่ากับว่าเท่าไหร่ครับเฉลี่ยแล้วเดินแล้วประมาณเกือบเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าในแง่ของสกุลดอลลาร์เนี่ยมัน ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าขึ้นไปแล้วนี่นะฮะดังนั้นการที่ราคาของทองคำในประเทศไทยมาถึงขณะนี้เนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับครับว่ามันจะต่างจากทองคำของต่างประเทศพอสมควรในแง่ของสกุลเงินนั่นเองครับก็คือเงินบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐอันนี้เป็นปัจจัยที่ทั้งถ่วงทั้งหน่วงหรือทั้งผลักและทั้งดันให้กับราคาทองคำเนี่ยนะครับอ่ะงั้นถามท่านผู้ชมนะฮะ ทองคำไทยมาไกลขนาดนี้แหละนะฮะ สี่หมื่นแปดพันหกร้อย แพงสุดเป็นประวัติศาสตร์เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด แต่วันเสาร์มันหย่อนไปใช่ไหม งั้นถามท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ถามรถใหม่ป้ายแดงซื้อไม่ซื้อในปีนี้ใช่ไหมงั้นถามท่านผู้ชมครับจากนี้ไปท่านผู้ชมเนี่ยซื้อหรือไม่ซื้อทองคำส่ง ใครซื้อพิมพ์ซื้อใครไม่ซื้อพิมพ์ไม่ซื้อนะคำถามใหม่นะฮะจากนี้เป็นต้นไปทองคำเมืองไทยในแง่บาทมาแล้ว สิบสี่จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงศุกร์ ยี่สิบเอ็ด ขึ้นมาแล้ว หกพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำคำถามคือจากนี้เป็นต้นไปถึงสิ้นปีซื้อหรือไม่ซื้อทองคำใครซื้อพิมพ์ซื้อครับใครไม่ซื้อพิมพ์ไม่ซื้อทองคำมานะครับทีนี้พอเห็นตรงนี้เสร็จเนี่ยนะฮะโอ้โห หกพันสองร้อย เนี่ยนะ หกพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำเนี่ยนะฮะขนาดถ้าใครไม่ลงทุนในปีที่แล้วที่บอกว่ามาตั้ง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซื้อกันตั้งแต่ถึงมกราคมจนถึงขนาดนี้ หกพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำถ้าใครเล่นทองคำแบบเป็นเก็งกำไรหรือลงทุนซื้อกันแบบเป็นกิโลแล้วเราก็นาทีนี้มีเศรษฐีตัวนิดๆน้อยๆเกิดขึ้นในสามเดือนแรกเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วเนี่ยนะครับแต่ถ้าหากว่าใครซื้อแบบชนิดพอหอมปากหอมคอเล่นตามกันแบบดูข่าวกันทุกวันเนี่ยนะฮะก็ใช้ได้นะฮะสำหรับ สิบสี่จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเราดูกันนิดนึงครับว่าศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนั้นทองคำสวยขนาดไหน สี่หมื่นแปดพันหกร้อย สำหรับทองคำแท่งเป็นราคาสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครับส่วนราคาทองรูปพรรณวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ สี่หมื่นเก้า พันสี่ร้อย ย่อนอีก หกร้อย บาท รูปพรรณจะแตะ ห้าหมื่น บาทเป็นครั้งแรกของประเทศไทยและเป็นครั้งประวัติศาสตร์อันนี้เราเอาราคาของสมาคมค้าทองคำเป็นหลักนะฮะจะไปอยู่แถวร้านทองมุมไหนซอกไหนของประเทศไทยแล้วจะไปบวกกันเท่าไหร่อันนั้นก็ถือว่าเป็นแต่ละพื้นที่กันนะครับทีนี้พอเห็นราคาทองคำที่มาไกลขณะนี้เนี่ยนะครับต้องยอมรับนะครับว่าขนาดการตั้งราคาของสมาคมค้าทองคำในบ้านเราจะยึดทองคำ Gold Spot เอเชียเป็นหลักรู้ไหมครับว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเนี่ยราคาทองคำ Gold Spot เนี่ยขึ้นเท่าไหร่ ตั้งแต่ต้นปีนะจนถึงศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะ สี่ร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ แล้วรู้ไหมครับว่าเอาแค่ Gold Spot ในแง่ของสกุลดอลลาร์ที่สิงคโปร์ตั้งแต่ต้นปีจนถึงศุกร์ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมขึ้นไปเท่าไหร่ สิบหกจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะ Gold Spot สิงคโปร์ต้นปีถึงศุกร์ ยี่สิบเอ็ด ขึ้น สิบหกจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทองคำในไทยตั้งแต่ต้นปีถึงศุกร์ ยี่สิบเอ็ด ขึ้น สิบสี่จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ มันต่างกันประมาณเท่าไหร่ อย่างน้อยก็มีเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ และเป็นเหตุผลจากอะไรเงินบาทล้วนๆเลยนะครับเพราะว่าบาทเทียบดอลลาร์สหรัฐตั้งแต่ต้นปีหนึ่งมกราคมจนถึงศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเนี่ยนะครับปรากฏว่ากลับแข็งค่านิดๆประมาณสามสตางค์เห็นไหมฮะเกือบไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยเงินบาทเทียบต้นปีจนถึงเกือบไตรมาสที่หนึ่งเราแข็งค่าประมาณสามสตางค์แต่ทำไมราคาทองคำในแง่ของสกุลเงินบาทมันถึงไปไกลถึง สิบสี่จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นั่นก็เป็นเพราะว่าส่วนต่างของราคาทองคำในตลาดโลกที่ดีดแรงและเร็วมาถึง สี่ร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์สหรัฐเป็น Gold Spot ที่สิงคโปร์นะฮะอันนี้ไม่ได้พูดถึง Gold Future เลยนะครับก็แสดงว่าเป็นไงฮะ ผลพวงจากการลงทุนทองคำในตลอดปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยฮะส่วนต่างของราคาทองคำที่ขึ้นราคาขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ตอนนี้การขึ้นของราคาทองคำนั้นถือว่าแรงและเร็วจริงๆซึ่งเรื่องนี้น่าสนใจนะฮะว่าปัจจัยต่างๆมันจะยังทำให้ราคาทองคำในประเทศไทยไปต่อได้ไกลแค่ไหนหนึ่งอยู่ที่ทองคำโลกครับถ้าทองคำโลกตอนนี้สังเกตไหมฮะว่าแต่ละทุกสำนักตอนนี้ปรับราคาทองคำขั้นต่ำนะเป็นถึงราคาคาดการณ์เนี่ยนะครับ ขึ้น สามพัน เกือบจะหมดแล้วเกือบจะหมดนะผมใช้คำว่าเกือบจะหมดนะฮะนับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคมทองคำโลกเริ่มแตะ สามพัน ดอลลาร์สหรัฐเป็นครั้งแรกและครั้งประวัติศาสตร์ ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามาไกลได้จบไตรมาสที่หนึ่ง แล้วกำลังขึ้นไตรมาสที่สองเลี้ยงตัวเองได้ สามพัน แล้วก็แต่ละสำนักตอนนี้มีไกลสุดคือ สามพันห้าร้อย นะมีสำนักที่กลางๆส่วนใหญ่มอง สามพันสองร้อย แสดงว่าจากนี้ไปจะขึ้นอีกประมาณสองร้อยหรือถ้าแบบว่ามองโลกสวยจริงๆไปที่ถึงห้าร้อยดอลลาร์สหรัฐในช่วงที่เหลืออีกประมาณเท่าไหร่สามไตรมาสหรืออีกประมาณเก้าเดือนติดต่อกันโอ้ นั่นก็แสดงว่าการลงทุนของทองคำตลอดทั้งปีนี้เนี่ยนะครับสูสีกับปีที่แล้วเหมือนกันนะฮะในแง่ของผลตอบแทนที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถึงถามท่านผู้ชมนะครับว่านับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยทองคำไทยมาแล้วขึ้นมาแล้ว หกพันสองร้อย บาทนะฮะหรือประมาณเนี่ยนะครับ สิบสี่จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมกล้าท่านผู้ชมซื้อหรือไม่ซื้อทองคำจากนี้จนถึงสิ้นปีนะครับถ้าซื้อพิมพ์ซื้อถ้าไม่ซื้อพิมพ์ไม่ซื้อแล้วส่งมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ